สวัสดีครับเพื่อนๆจาก วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า ก็ยังคงมีเรื่องมาเล่า กันเรียกว่าไม่จบกันสักทีนึงมีไปเรื่อยแล้วมีเยอะนะ ก็ตรงนี้ก็เป็นห้างพาราเดียม วันนี้จะมาคุยกันถึง ผมเดินทางไปแถวประตูน้ำแล้วก็ราชดำริแถวราชประสงค์เนี่ยแหละ ก็ไปดูว่าเขาเปิดห้างกันแล้วนะ มีการซื้อขายกันอย่างไรแล้วก็ มีความคึกคักขึ้นมาหรือเปล่า นะครับไอ้ตรงนี้ก็เป็น ร้านขายข้าวมันไก่เมื่อก่อนเห็นชาวต่างชาติมายืนรอแถวกันเต็มเลยตรงนี้ เดี๋ยวนี้ก็เงียบเหงาไปเลย ถนนหนทาง ที่เท่าที่ผมมองนะก็ดีขึ้นนะ ดีขึ้นนี่หมายถึงรถมันเยอะขึ้น ก่อนหน้านั้น เคยมาทำคลิปนะครับ คลิปก่อนหน้านะก็โหรถโล่งมากๆเลยโล่งจนน่าใจหายแล้วก็เดินข้ามไปเลยนะเนี่ยนะเดินข้ามไปได้เลยนะครับโดยที่ ไม่ต้องมองไฟแดงเลยล่ะมันไม่มีรถมา ช่วงนี้ยังไงเดินต้องระวังนะครับมองซ้ายมองขวาให้ดีอย่าไปเดินแบบเมื่อก่อนนะครับเดี๋ยวรถทับไส้แตก เพราะเขา ได้ เรียกว่าคลายล็อกลงบ้างนะคลายล็อกลงให้มีการเปิดห้าง ตอนนี้หลายๆห้างก็เปิดนะครับผมก็เลยมาสำรวจห้างแถวศูนย์การค้าใหญ่ๆแถวประตูน้ำแล้วก็แถว ราชดำริราชประสงค์เนี่ยแหละ เดี๋ยวเริ่มกันที่แถวในแยกประตูน้ำนะ ที่ผ่านร้านข้าวมันไก่นะครับ เดี๋ยวพาเดินไปแถวๆเนี่ยนะฮะหมดเลยนะเซ็นทรัล แล้วก็ไปถึงพันทิพย์เลย เห็นไหมฮะรถเริ่มเยอะแล้วนะ จะมาข้ามแบบเดิมไม่ได้แล้วนะเดี๋ยวนี้เดินกันไปเลยนะเมื่อก่อนเดินฟุบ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 ไปเลย ตอนที่ช่วงมาตรการแล้วก็ปิดห้างเนี่ยโอ้โหเดินกันไป เดินได้สบายเลยตรงนี้ ตอนนี้ไม่ได้นะต้องระวังนะ ก็มาถึงสะพานอ่าสะพานเฉลิมโลกนะ ปรับปรุงครั้งที่หนึ่งพศสองพันห้าร้อยหนึ่งโอ้โหยังไม่ตั้งไข่เลยปรับปรุงครั้งที่สอง สองพันห้าร้อยห้าสิบสองเออนี่พอได้ ตรงนี้ก็เป็น เรือโดยสารคลองแสนแสบตรงนี้ก็เป็นท่าเรือประตูน้ำ มองอย่างนี้ไม่ไม่เห็นอะไรเลยเดี๋ยวผมลงไปข้างล่างเลยดีกว่า ครับอันนี้ก็เป็นห้างแพลทินัม อันนี้ก็เป็น สกายวอล์กนะครับเชื่อมต่อกันไปนะเข้าห้างได้อันนี้ เขาทำไว้สวยเลยนะ ก็เดี๋ยวเดินลงไปดูนะไปดูตรงที่เขา มีเรือโดยสารเนี่ยเรือด่วน ครอบครัวขนส่ง น้ำรู้สึกว่ามีอะไรลอยๆเยอะหน่อยนะ เรือฝั่งตรงข้ามผมเนี่ยเขาไปผ่านฟ้านี่ฝั่งที่ผมยืนอยู่เนี่ยเขาจะไปวัดศรีบุญเรืองตอนนี้ก็ผู้โดยสารก็มารอนะ เขาไม่ได้หยุดเลยนะ เขาไม่ได้หยุดเลยเขาเปิดยาวเลย เดี๋ยวผมพาเดินไปเรื่อยๆอันนี้มาเดินฝั่ง ช่วงทางฝั่งราชดำริ แถวราชดำริในยุคแรกๆเนี่ยเขาก็จะมีศูนย์การค้าราชดำริอาเขตเนี่ยโอ้โหดังมากๆเลย ศูนย์การค้านี่ก็จะโด่งดังแล้วก็มีห้างไทยไดมารูอยู่ในนั้นด้วย แต่มันไม่มีแล้วนะ เป็นห้างเก่าสมัยคุณปู่ขับรถเฟียสนู่นเขาเลิกไปนานแล้ว เปลี่ยนไปเป็นห้างบิ๊กซีเนี่ยแหละ ดังห้างนี้ดังมากแล้วคนก็ชอบมาเที่ยวกันเป็นห้างดังในยุคอดีตนะ อยู่ในศูนย์การค้าราชดำริเนี่ย อันนี้มาถึงราชดำริซอยสอง การเวลานะมันก็เปลี่ยนไป เหมือนคนเราเนี่ยแหละเปลี่ยนแต่ละยุคนะ อ่าคนที่เกิดมายุคนี้ก็อาจจะอยู่ในยุคเซ็นทรัลเวิลด์ใช่ไหมฮะอยู่ในยุคของเนี่ยห้างมาร์เก็ตอะไรประมาณนี้ บางคนก็อาจจะอยู่ในยุค สยามยุคแรกมาบุญคลอง เอ็ม บี เค เนี่ยแหละ สยามสแควร์ มันเป็นตำนานนะครับในส่วนพวกนี้เป็นตำนานมันมีเวลาของมัน วันหนึ่ง รุ่นต่อรุ่นมันก็จะเปลี่ยนไป แล้วก็มองเห็นภาพที่มันจดจำได้ อันนี้ก็เป็นห้างมาร์เก็ต ก็เปิดมานะครับ นี่ผมจะเดินไปนะแล้วผมก็มาตัดสินใจเห็นตู้อะไรก็ไม่รู้ตรงเนี้ยเขาก็ยืนยืนถ่ายถ่ายอะไรกันนะผมเป็นคน เรียกว่า จะใช้คำว่าอะไรนะซอกแซกนะเออใช้คำว่าซอกแซกดีกว่านะ บางท่านอาจจะ มองว่าอาจจะเป็นคำอื่นดีกว่ามั้ง อาจจะคำว่าซอกแซกผมมาเห็นในตู้เนี่ย นะตู้แบบเนี้ยคือมันเหมือนตู้เย็นยังไงก็ไม่รู้ ก็มาอ่านดู นะครับ ตู้ รวมๆว่าเป็นตู้ปันสุขแล้วกัน ก็มีพวกอาหารกระป๋องมี มีเหมือนมาม่านะมาม่าน้ำน้ำขวดนะ คนข้างๆผมเนี่ยเขามาถ่ายรูปหรือเขาคอยดูแลตู้ก็ไม่รู้นะเขาก็มองว่าเหมือนผมจะมาเอาอะไรในตู้หรือเปล่า ผมก็ไม่ได้เอานะผมมาถ่าย ผมมาถ่ายภาพเก็บไว้ก็ เนี่ยนะครับมีผู้มารับเนี่ยรับน้ำอะไรไปเนี่ย เขาอาจจะเป็นคนงานที่ทำงานก่อสร้างอยู่ แถวๆเนี้ย เห็นผู้หญิงนะคนนั้นนะ เธอเป็นสาวชุดดำนะ ก็เสื้อสีดำกางเกงสีดำ หน้ากากอนามัยของเธอก็ยังสีดำแต่ว่ารองเท้าเธอทำไมถึงเป็นสีขาว ก็เป็นตู้ปันสุข เวลาใคร เดือดร้อนหรืออะไรเนี่ยนะครับหิวก็ไปรับได้นะตรงนี้ไปรับได้ อย่าถึงกับที่เป็นข่าวนะโอ้โหหอบกันไปเป็นกระสอบนะครับ อย่างนั้นมันเป็นความรู้สึกที่ไม่ดีสำหรับคนที่เห็นข่าวหรือไปพบเห็น แล้วก็แบ่งกันให้คนที่เขาเดือดร้อน นี่ก็เป็น นะครับนี่เป็นพระอุมาเทวี นี่ก็เป็นโรงแรมอโนมาแกรนด์แบงคอก ตอนนี้ก็ลำบากนะ ทางโรงแรมเนี่ยนะครับก็รับชาวต่างชาติตอนนี้ชาวต่างชาติเข้าไม่ได้เนี่ยเขาเดือดร้อนนะรายได้ตกไปเยอะเลยโรงแรมต่างๆแถวๆเนี่ยแหละ ส่วนใหญ่แล้วเป็นชาวต่างชาติพักทั้งนั้นเลย เขาก็มาเที่ยวเขาก็มาพักในโรงแรมที่ นะครับอยู่ในแวกที่มีที่ท่องเที่ยวเยอะๆเนี่ยอย่างกรุงเทพเนี่ยแหละ ตรงนี้ผมเดินมาถึงตรงแถวเนี่ย แยกราชประสงค์ด้านหน้านี่ก็เป็นพระพรหมผมเห็นคนเข้าไปด้านในได้แล้วนะ นะครับไปกราบไหว้สักการะพระพรหมตรงนั้น แต่ก็ ไม่ได้มีจำนวนเยอะนะ นะครับไม่ได้มีจำนวนเยอะก็พอประมาณนะก็มีการควบคุมแหละ ตอนนี้ก็มีเว้นระยะห่าง สังเกตว่ารถก็เริ่มมีแล้วแต่ว่ายังไม่เต็มแม็ก ผมมองดูแล้วรถอยู่ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ เดี๋ยวพอระยะหนึ่งเนี่ยพอเขาคลายมาตรการ หรือว่าคนเริ่ม มีความรู้สึกว่าเออมันความหวาดกลัวตอนนี้ยังมีหลายท่านยังกลัวอยู่ กลัวเพราะ ว่าห้างเปิดใหม่ๆเนี่ยโอ้ไปเข้าไปเดี๋ยวมันจะคนจะเข้าไปห้างเยอะเขาก็ ยังยังไม่มานะเดี๋ยวไประยะหนึ่งนะครับ พอไประยะหนึ่งก็ ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ ภาพที่มีรถติดเราก็เริ่มเห็นได้บ้างแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยไม่เห็นเลยนะ บางทีไฟแดงทีผมเห็นรถจอดอยู่สามคัน ตอนนี้ก็เริ่มนะครับเริ่มมี รถมาติดบ้างแล้วก็มีเสียงผู้คนเดินคุยกันบ้าง วันนี้ก็เก็บบรรยากาศนะครับบรรยากาศของ อาการเปิดห้าง ช่วงประตูน้ำราชดำริราชประสงค์ ว่าบรรยากาศเป็นเช่นไรในช่วงการเปิดห้างใหม่ๆเดี๋ยวผมข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะฝั่งทางเซ็นทรัลเวิลด์ ตอนนี้อยู่ฝั่งราชดำริฮะเดี๋ยวข้ามไปฝั่งหนึ่งฝั่งกลุ่มทางกลุ่มทางฝั่งเรียกว่าราชประสงค์ จะเห็นว่ามีผู้คนมารอรถเริ่มมีแล้วเริ่มมีแล้วบรรยากาศอันนี้แบบคุ้นๆแต่อาจจะไม่ไม่มากนะ ผมบอกเลยตรงนี้ที่ผมมาเนี่ยไม่ใช่เวลาเย็นนะฮะเป็นเวลาบ่ายสามซึ่งเวลาเร่งด่วนเนี่ยห้าถึงหกโมงเนี่ยผมว่าคนจะเยอะกว่านี้ ตอนเนี้ยส่วนใหญ่ก็ยังทำงานอยู่ ก็อาจจะอาจจะไม่ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ รวมกับว่าเพิ่งเปิดห้างด้วย แต่ว่าถ้าเกิดเย็นเนี่ยก็จะอาจจะอีกแบบหนึ่งอาจจะพอพอได้บ้าง นะครับก็มาดูนะ ในช่วงอันนี้เป็นช่วงของหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์ ก็ให้ดูทั้งสองฝั่งเลยเดี๋ยวผมจะไปถึงประตูน้ำเลยเพื่อนๆคอยดูไปเรื่อยๆนะฮะแถวประตูน้ำเดี๋ยวจะผ่านนะห้างแพลทินัมแล้วก็พันทิพย์ นะครับตอนนี้เรายังอยู่กันที่เซ็นทรัลเวิลด์ฝั่งตรงข้ามผมก็เป็นบิ๊กซีที่ผ่านไปแล้วนะ บิ๊กซีแล้วก็มาร์เก็ตตรงนั้นนะ นะครับตรงนี้นะครับเซ็นทรัลเวิลด์เขาจะกั้นนะเขาจะให้ทางเข้าเนี่ยเป็นช่องๆแล้วก็จะมีตรวจวัดอุณหภูมินะครับก็มีสแกนนะ เข้าไปเนี่ยเราต้องมีการสแกนนะครับ แล้วก็มีมาตรการของเขา ครับไอ้สะพานลอยนี้นะครับที่ผมถ่ายเมื่อตอนแรกๆเนี่ย ที่เชื่อม นะครับเชื่อมไปถึงแยกนู่นเลย แยกประตูน้ำตรงแพลทินัม เชื่อมห้างแพลทินัมเดินมาก็มาทางมาร์เก็ตเข้ามาร์เก็ตได้ไปเซ็นทรัลเวิลด์ได้ นะครับอันนี้ก็เป็น พระตรี มูรตินะครับ นะครับอันนี้เป็นบรรยากาศนะ บรรยากาศของยวดยานที่อยู่แถวๆถนนราชดำริ ครับก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะยังไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วอีกอย่างหนึ่งช่วงนี้มันยังไม่เย็น เป็นช่วงบ่ายสาม นะครับอันนี้นะอันนี้เป็นพระตรีมูรติ ประชาชนทั่วไปก็มาขอพรนะส่วนส่วนใหญ่ผมเห็นจะขอพรในเรื่องความรัก แล้วก็ด้านข้างมาทางขวานี่ก็เป็นพระพิฆเนศ เดินมาสักหน่อยหนึ่งทางจะไปพระที่นั่งก็ จะเห็นเขามี ข้อมูลต่างๆนะครับศาลพระตรีมูรติ เขาเขียนไว้นะครับต้องการมาดูรายละเอียดก็มาอ่านตรงนี้ได้นะ ตรงนี้ก็เป็นข้อมูลของศาลพระพิฆเนศ อันนี้ก็จะเขียนบอกไว้ ตรงนี้เป็น สวนปทุมวนานุรักษ์ ผมดูว่าเสร็จแล้วนะตรงนี้นะตอนนั้นเขามีปัญหาอะไรเรื่องเห็นเพื่อนบอกว่าเรื่องรื้อบ้านอะไรตรงเนี้ย นะครับไงก็มีข้อมูลแจ้งได้นะตอนนี้ก็รู้สึกว่ายังไม่เปิดใช่ไหมฮะเดี๋ยวยังไงเปิดแล้วผมอาจจะ ลงไปทำคลิปให้เพื่อนดูสักหน่อยผมว่าเหมาะนะตรงนี้นะเพราะว่าบรรยากาศตรงนี้มีสวนมีสวนพักผ่อน แล้วก็มีผู้คนเดินไปเดินมาเนี่ยบนสะพานลอยเนี่ยก็ เออลงไปอยู่ในสวนถ้ามีต้นไม้เยอะๆคงจะดี มีต้นไม้เยอะๆเลยนะเอาให้ทึบๆหน่อย นะครับก็ร่มรื่นดีเหมือนกันอยู่ พูดง่ายอยู่กลางเมืองเลยตรงนี้ เป็นสวนปทุมวนานุรักษ์ นะครับเดินมาก็อันนี้เป็นคลองแสนแสบ ก็เรือที่ผมผ่านมานั่นแหละเรือคลองแสนแสบด้านนู้นไปผ่านฟ้า ด้านหลังผมก็ไปวัดศรีบุญเรืองนะครับด้านหลังก็จะเป็น ท่าเรือ นะครับไปตรงนู้นนะ ก็ไปถึงผ่านฟ้าเลยตรงนี้ นะครับมา นั่งเรือได้นะก็มีเรือไปผ่านฟ้า อันนี้ก็บรรยากาศนะครับก็ได้เห็นแล้วนะ บรรยากาศที่เริ่มจะคุ้นๆแล้วบรรยากาศรถติดไฟแดง ตรงนี้นะครับตรงด้านหน้าก็แยกประตูน้ำ จะเห็นคลองนะครับคลอง แล้วก็สะพานที่ผมถ่ายไปสะพานเฉลิมโลก ลงมา นะครับอันนี้ก็เป็นห้างแพลทินัม ก็เนี่ยฮะจะมีทางเข้าแบบนี้แหละ แล้วก็ส่วนอื่นก็เข้าไม่ได้นะบางทีเขากั้นไว้ จะเข้าก็คือต้องผ่านการตรวจ อุณหภูมินะครับมีการสแกน ตอนนี้ก็จะดูเงียบๆนะฮะยังไม่เต็มที่นะยังเรียกว่าไม่เต็มที่ไม่เต็มแม็ก ก็ค่อยเป็นค่อยไปแต่ว่าหลายๆอย่างหลายสิ่งเนี่ยเริ่มผ่อนคลายมาก็ดีขึ้นพ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มจะขายของได้แล้วก็ กลุ่มมอเตอร์ไซค์วินหรือ ผู้ที่ขับแท็กซี่นะครับเขาก็จะมีรายได้นะห้างเปิดเนี่ยเขาก็มักจะอยู่ตรงหน้าห้างพอห้างปิดเนี่ยรายได้เขาก็ไม่มีเพราะว่าไม่มีคนมาเที่ยว นะครับอย่างเงี้ยอย่างคุณผู้หญิงคนนี้เขาจะเดินทางกลับบ้านเนี่ยเขาก็มาใช้บริการแท็กซี่ก่อนหน้านั้นเนี่ยห้างปิดเนี่ยเงียบมากเลย นะครับเพราะแท็กซี่เนี่ยเขาอยู่ไม่ได้เนี่ยอันนี้ก็ได้ มีคนขึ้นแหละเขาก็ยังพอได้บ้าง อาจจะตอนนี้อาจจะไม่เต็มที่นะฮะแต่มันก็จะค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับก็มาถึงแล้วนะอันนี้ก็ มาถึงจากเซ็นทรัลมาถึงห้างแพลทินัม อันนี้มอเตอร์ไซค์วินนะครับก็เริ่มมากันนะพอห้างเปิดเนี่ยเขาก็เริ่ม วินก็เริ่มมาที่จะขับขี่รับส่งคน ผู้โดยสาร ห้างปิดกัน ไปหลายห้างเนี่ย ทำให้หลายๆอาชีพเนี่ยลำบากมากเลย เห็นไหมฮะพอห้างเปิดเนี่ยก็เริ่ม มันก็เริ่มกลับมานะเนี่ยแท็กซี่เอ่ยตุ๊กตุ๊กเอ่ยมอเตอร์ไซค์วินเอ่ยเป็นร้อยๆนะฮะเป็นร้อยๆพันๆคันเนี่ย เขาก็ไม่มีงานกันถึงเขาวิ่งเนี่ยเขาก็ไม่ได้เงินหรอก ไม่มีคนนะฮะไม่มีคน ไม่มีคนที่จะเรียกไปห้างไปอะไรไปซื้อของมันไม่มีห้างไม่มีอะไรนะครับรายได้มันหายไปถึงเรียกว่าไม่มีเลยดีกว่า นะครับตรงนี้ก็ เพิ่งเริ่มมากันนะร้านกระเป๋าร้านหมูปิ้งอะไรพวกเนี้ย ก็เริ่มมาพอมีคนเดินเขาก็เริ่มจะมาขาย ขายของนะครับบางทีขายมากขายน้อยไม่เป็นไรขอให้ได้ขายบ้างนะไอ้ไม่ขายเลยนี่เงินไม่มาเลยนะฮะหลายท่านก็ เครียด นะครับแต่ได้ขายของเนี่ยมันก็ยังได้รีแลกซ์ได้ เหมือนได้พูดคุยบ้างไง ทักทายกับผู้ซื้อบ้าง ตรงนี้ก็เป็นทางเข้าห้างพันทิพย์ผมมาถึงห้างพันทิพย์แล้ว แป๊บเดียวนะครับฟุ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 บ สังเกตไหมฮะเขาก็จะมีทางเข้านี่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 ครับนี่ ต้องมาสแกนนะครับ คิว อาร์ Code กันตรงนี้ แล้วก็ต้องมีการวัดอุณหภูมิ เดี๋ยวผมขึ้นไปดูสูงหน่อย นะครับด้านนี้ก็คือ อ่าไป แยกประตูน้ำ ด้านขวาของผมก็เป็นห้างพันทิพย์ นะครับรถเริ่มมีนะแต่อาจจะไม่มากนะครับช่วงนี้เป็นช่วงเวลาประมาณบ่ายสามโมงกว่าๆต้องบอกก่อนนะ นะครับไม่ใช่เย็นนะถ้าเย็นต้องเยอะกว่านี้สักหกโมงจะเยอะกว่านี้ อันนี้เป็นด้านที่ไป แถวสี่แยก บี ที เอส ราชเทวี นะครับอันนี้ก็ย้อนกลับมานะ ก็เรื่อยๆนะครับคนอาจจะไม่มากนะเขาก็ มีการตรวจสอบอาจจะ ลำบากคนเข้าไปเดินในห้างหน่อยนะครับแต่ก็ต้องอดทนกัน นะครับช่วงนี้ก็เพื่อความปลอดภัยนะครับ ยังไงก็จะผ่านพ้นไปได้เมื่อมีเจ้านะครับมนุษย์เขียวจอมพลังแล้วก็หน่วยฮีโร่ต่างๆคอยช่วยกัน ไปไปมาๆชักเริ่มเละแล้วเดี๋ยวผมไปทานยาก่อนแล้วกันพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ